สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความเด็ดขาดของคุณตอนนี้ทำผู้คนอึ้งนะครับ ฟังดูแล้วมีความฮึกเหิมนะครับ ก็คือ ความเด็ดขาด ที่เราได้ตัดสินใจใดๆไปนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นการลงมือทำหรือการแสดงศักยภาพอย่างเด็ดขาดเฉียบขาดเนาะ ทำผู้คนอึ้งเลยนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างเนาะ มาชื่นชมคุณอีกทีนะ ขอดูหน่อยว่า ตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะครับ น่าชื่นชม มีบางคนเพิ่งไป ทำบุญ มานะครับ เพิ่งไปทำบุญมาเลย มีการทำบุญทำกุศล มีการช่วยเหลือผู้คนนะครับ มีการทำบุญกรวดน้ำเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงตามภาพเลย ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะครับ นอกจาก ที่ เป็นการทำบุญทำกุศลกรวดน้ำ ยังเป็นไปได้อีกว่า สถานการณ์ตอนนี้ คุณอยู่ในช่วงที่คุณนั้น ได้ช่วยเหลือ ใครหลายๆคนนะครับ ช่วยเหลือใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องข้าวของ เรื่องการแบ่งปันนะครับ แล้วก็ เป็นไปได้ด้วยนะ ว่ามีคนมาหยิบยืมตังค์จากคุณนะครับ ถามว่าดีไหมเนี่ยมีคนมายืมตังค์นะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณลำบากไหม ก็อย่าให้ตัวเองลำบากแล้วกันนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งเลยก็คือบางท่านนะ ช่วงนี้ มีความจำเป็นว่า ยังไงก็ต้องได้รับความช่วยเหลือ ถ้าไม่มีใครเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วย แย่แน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางกายภาพ ช่วยเหลือด้านข้าวของของใช้นะครับ การช่วยเหลือในด้านการงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องตังค์นะครับ มีความจำเป็นอย่างหนักเลยที่จะต้อง มีการ support เรื่องตังค์อาจจะมีการหยิบยืมตังค์จากคนอื่นนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ถัดมา บางท่านนะ บางท่าน มีรายได้ หลายช่องทางในตอนนี้บางท่านนะมีรายได้หลายช่องทาง หยิบจับงานหลายงานหรือคนคนเดียวเนี่ย รับผิดชอบหลายหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในหน้าที่การงานของตัวเองหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ หน้าที่ลูกที่ดูแลพ่อแม่ว่ากันไปนะครับ รับผิดชอบหลายหน้าที่ในคนคนเดียวนะครับ หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับบางคนบางท่าน อาจจะ มีข่าวดีเรื่องเบบีนะครับกำลังตั้งครรภ์อยู่ กำลังมีข่าวดีหรือกำลังมีความคิดที่จะมีเบบีนะครับ แล้วก็ ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆบางท่านนะ ได้รับการ support การเงินจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ support การเงินมาให้นะครับ หรือ เรื่องการเงินที่คุณร้องขอนั่นแหละเรื่องการเงินที่คุณต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละจะได้รับการช่วยเหลือนะครับ สำหรับบางท่านนะ สำหรับบางท่าน เพิ่งผ่านงานสีดำมานะครับ บางท่านเพิ่งผ่านงานสีดำมาอย่างเงี้ยต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับท่านที่ผ่านงานสีดำมานะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ผ่านงานสีดำมาเนี่ยจะบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ตอนนี้ คุณนั้นเชื่อ การกระทำที่ว่า คิดดีทำดีแล้วมันก็ต้องได้ดีแล้วคนที่ทำไม่ดีมันก็มีอัน จะต้อง ได้ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีตามที่ได้ทำไปอย่างนั้นนะครับอันนี้คุณเชื่อสุดหัวใจนะครับ หรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยก็คือว่า ตอนนี้นะ ผลของการกระทำ ในอดีต ได้ส่งผลแล้วคุณก็ได้ตระหนักรู้แล้วด้วยนะครับว่า มันเพราะ การกระทำ เมื่อครั้งในอดีตของคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งไม่พูดไม่ได้ก็คือบางคนบางท่านเนาะ มี เหตุการณ์ ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกันกับกระบวนการยุติธรรม นะครับ ว่ากันไป บางท่านทำอาชีพเกี่ยวกับ กระบวนการยุติธรรม ก็ได้นะครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะ สำหรับใครนะ ที่เพิ่งมีการจบการพังการสูญเสีย ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบการพังการสูญเสียสิ่งใดก็ตาม ถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะ ต้นเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ ขอให้มีกำลังใจที่จะก้าวต่อนะครับ บางท่านเนี่ย ผ่านงานสีดำมาจริงๆนะเนี่ยนะ ชัดเจนแล้วนะครับไพ่ขึ้นมาขนาดนี้ชัดเจนแล้วแหละ ยังไงต้นเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ ใบสุดท้ายนะครับ เป็นกรณีที่บางท่านนะเพิ่งมีการเดินทางนะบางท่านนะเพิ่งมีการเดินทางหรือ มีการไหว้ มีการสักการะ แม่ย่านางรถแม่ย่านางเรือ หรือเพิ่งได้เดินทาง ทางเรือมานะครับหรือเพิ่งได้รับข่าวดีนะครับได้รถใหม่ ได้ซ่อมรถได้ ทำอะไรเกี่ยวกับรถนะครับได้ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับรถนะครับมีความ เกี่ยวข้องมีการเจิมรถ หรือทำอะไรเกี่ยวกับรถมานะครับกับพาหนะของคุณมานะครับ นี่คือสถานการณ์ของคุณนะครับถ้ามีสถานการณ์ใดตรงกับคุณสักสถานการณ์หนึ่งก็แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ความเด็ดขาดของคุณในตอนนี้ที่ทำคนอึ้งนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกัน ความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็ฉลาดรู้เท่าทันผู้คนนะครับ ฉลาดรู้เท่าทัน รู้เท่าทันทุกสถานการณ์ ฉลาดรอบรู้ ความสามารถเยอะแยะนะครับ เรียกได้ว่าจัดการได้ด้วยนะ จัดการได้ด้วย นอกจากจะฉลาดรอบรู้ ความสามารถเยอะ แถมยังจัดการได้ ทุกๆเรื่องนะครับ จัดการได้ดีไหม ค่อนข้างดีนะครับ น่าชื่นชมนะครับ ผู้คนถึงอึ้งไง เก่งขนาดนี้เลยเหรอนะครับ เนี่ย <laughs> ผู้คนอึ้งจริงๆด้วยในความ เชื่อมั่นว่า ทำยังไงได้อย่างนั้นของคุณนะครับ ทำยังไงได้อย่างนั้น เชื่อมั่นในความยุติธรรมของคุณนะครับทำดีก็ได้ดีทำชั่วมันก็ต้องได้ชั่วนะครับ แล้วก็นะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย คุณเนี่ย ช่วยเหลือผู้คนในสถานการณ์สำคัญได้ คุณเซฟพวกเขาจากสถานการณ์ที่สำคัญได้ เรียกได้ว่า คุณทำพวกเขาอึ้งว่า คุณเก่งขนาดนี้เลยเหรอนะครับ พึ่งได้จริงๆนะครับ คุณเป็นคนที่พึ่งได้จริงๆ ถัดมา โอ้ เป็นพ่อเป็นแม่ ที่ดีมากๆเป็นลูกที่ดูแลพ่อแม่ได้ดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีเลยแหละนะ เป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีมากๆจัดการเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของตัวเองได้ดีมาก นะ รักครอบครัวมากๆเลย แล้วก็ใจแข็งมากๆในเรื่องของการดูแลครอบครัวในเรื่องของการรักครอบครัวของคุณเนี่ย แล้วความมุ่งมั่น ที่จะสร้างตัวสร้างความมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์ เพื่อมีครอบครัวที่ดี เพื่อมีครอบครัว ที่มีศักยภาพที่จะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งขึ้นมา ได้อย่าง มีคุณภาพเนี่ย เรียกได้ว่าคุณทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีจนผู้คนอึ้ง ทำได้อย่างชัดเจนนะครับทำได้อย่างชัดเจนจนผู้คนคิดว่า นี่ น่าทึ่งจังเลยนะครับ ผู้คนอึ้งไปเลยนะ ถามว่าใครจะเป็นผู้นำครอบครัว คุณนี่แหละนะครับ ถ้าถามว่าคุณเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีได้ไหม เป็นได้นะครับ ถัดมาครับ คุณเป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมานี่ไม่ได้แปลว่าปากไม่ดีพูดตรงๆพูดแบบไม่คิดพูดไปทั่วนะตรงไปตรงมานี่คือเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ยังไงก็อย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักษาคำพูดมากๆเลยนะ ถือสัจจะรักษาคำพูด รักษาศีลได้ดีเยี่ยมนะครับ ยึดมั่นในความดีสุดๆเลยนะครับ แล้วเวลาคุณศึกษาอะไรนะคุณศึกษาได้อย่างถ่องแท้เลยนะครับ รู้ก็รู้จริงๆนะ ผู้คนอึ้งนะครับ ความน่าเชื่อถือมีไหมมีนะครับ โอ้โห คุณเป็นผู้นำได้นี่นะ คุณเป็นผู้นำได้นะครับ เป็นผู้นำได้จริงๆ เป็นผู้นำที่มีอำนาจบารมีด้วยนะ เวลาคุณนำเนี่ยผู้คนยอมรับ ไม่น่าล่ะผู้คนถึงได้อึ้งนะครับ เป็นผู้นำที่เด็ดขาด เป็นผู้นำที่ มีอำนาจบารมีมาก แล้วก็เด็ดขาดด้วยนะครับ พละกำลัง มากนะครับ มากพอๆกับบารมีนั่นแหละนะครับ เรื่องการเงินเราเป็นยังไงก็หาได้เยอะสมกับอำนาจสมกับบารมีสมกับความเป็นผู้นำของคุณนั่นแหละ นะ น่าชื่นชมจริงๆนะครับน่าชื่นชมนะ วนมาที่เรื่องของผู้นำอีกแล้วนะครับ วนมาที่เรื่องของผู้นำอีกแล้ว เป็นผู้นำได้ แล้วก็ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยเป็นหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะที่ คนเขาอึ้งก็คือว่า เฮ้ยคุณรู้จักคนที่มี power ขนาดนี้เลยเหรอ คุณมีเพื่อนที่ดีขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนของคุณก็เก่งไม่แพ้กันนะครับ เพื่อนของคุณก็เก่งไม่แพ้กัน หุ้นส่วนของคุณก็เก่งไม่แพ้กันนะครับ เป็นผู้นำดีๆทั้งนั้นเลยครับ ถัดมา คุณกล้าทำในสิ่งที่ แม้จะ ต้องเจอกับ ความยากลำบาก แม้จะต้องเจอกับ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ถ้ามันคุ้มค่าที่จะทำคุณก็ทำนะครับ คุณก็สู้ นะแต่มันต้องสู้ในสิ่งที่ถูกต้องด้วยแหละ แต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นนะ เรื่องที่มันผิดบาปร้ายแรงเนี่ย คุณพร้อมสู้ไหมพร้อมสู้นะครับ กล้ายืนหยัด ในสิ่งที่ดีนะครับแม้ว่าจะยืนหยัดในสิ่งที่ดีแล้วต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจทีหลังก็ตามนะ เรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเด็ดขาดที่กล้าที่จะทำอย่างนี้นะครับ <coughs> พอมาพูดถึงเรื่องเงินบ้าง เรื่องเงินนะ ถ้าคุณ รู้ว่าจะต้องเอาไปใช้เพื่อดูแล คนที่ ตัวเองรักอย่างเช่นครอบครัวอย่างเงี้ยนะ แม้จะต้องเป็นหนี้ หรือยังไงก็ตามคุณไม่กลัวหรอกนะครับคุณพร้อมรับผิดชอบนะครับคุณพร้อมรับผิดชอบ <coughs> คุณกล้าที่จะให้อภัย คนที่ ผิดพลาด คุณกล้าที่จะไม่ถือสาคนที่ทำผิดพลาดกับคุณ ทำไม่ดีกับคุณ และในขณะเดียวกันนั้น คุณเอง เมื่อตัวเองทำผิดก็รู้จัก สำนึกผิดแล้วก็ปรับปรุงตัวนะครับ ถัดมา ผู้คนอึ้งว่า เวลาคุณตัดสินใจที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ย คุณเริ่มตัดสินใจได้ รวดเร็วดีนะ ถ้าคิดจะเริ่มใหม่ จะทำอะไรที่มัน ไม่เคยทำมาก่อน แต่มองดูแล้วมันคุ้มค่าที่จะทำแล้วมันเป็นสิ่งที่มันดี คุณก็ทำเลยนะครับ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยว่าจะเอาแบบนี้จะทำอย่างนี้นะครับ และถัดมาครับ คุณน่ะวางแผน เกี่ยวกับเรื่องที่จะทำได้ดีนะ เวลาจะทำอะไรวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ดูมีเหตุผล ดูรอบคอบมากๆเลย นะครับ ผู้คนเขาก็อึ้งตรงนี้แหละว่า ตัดสินใจได้ดีนะตัดสินใจได้อย่าง ดีรอบคอบนะครับ ชัดเจนเด็ดขาดรอบคอบด้วยนะครับ พอฟังว่าแผนการจะเป็นยังไง ผู้คนก็อึ้งอีกว่าวางแผนได้ดีจังเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะ เรียกได้ว่าน่าชื่นชมนะครับ น่าชื่นชมจริงๆ ก็จะตามนี้นะครับ สำหรับหัวข้อที่ว่าความเด็ดขาดของคุณตอนนี้ ที่ผู้คนอึ้งนะ มาจนถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ